โอ้กลิ่นดีมาก สวัสดีเพื่อนเฮียอยู่ที่จังหวัด Nakornpathom นะบริเวณโรงเรียนสระกระเทียมวิทยาคมนะ เราปักหมุดมาที่ตรงนี้เลยเราจะเจอร้านกาแฟ ลับร้านหนึ่งนะครับบรรยากาศดีแล้วก็ใช้กาแฟดีด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าใน ซอยลับขนาดนี้จะมีร้านกาแฟเจ๋งๆอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันละกันนะครับว่าเขาสกัดด้วยอะไรแล้วก็ใช้เมล็ดอะไรกันนะ อะไรเงี้ย
โอ้ยเลยไม่ได้จัดอะไรไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โยโย่ เราอยู่ที่ร้าน
ร้านมองดูเมียค่ะ
มายังไงมองดูเมีย
ก็ ปักหมุด
ฝรั่งเศสมาจากภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่คือถนนชองเอลิเซ่นะคะ
อ๋อ
ที่มหานครสากกระเทียมค่ะ
แล้วก็เชียมองดูเมียมาไง
<laughs> มองดูเมียก็มาจาก คุณผู้ชายที่บ้านทำกาแฟไม่เป็นเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ชวนกันเปิดร้านเขาก็เลย นั่งมองเราทำอย่างเดียวเลยค่ะ ก็เลยเกิดชื่อขึ้นมาในปัจจุบันทันด่วนโดยไม่ปรึกษากันเลยว่ามองดูเมีย
มองดูเมีย
ทำไปเลยค่ะเมียทำไปเลย <laughs> อะไรอีกอย่างค่ะพี่ร้านเรามี หอไอเฟลอยู่หน้าร้านนะคะ ด้านโน้นค่ะ
ไหนหอยเฟล
โน้นค่ะหอไอเฟลค่ะ
อ๋อนู่นเหรอ โอเค หลักๆใช้อะไรสกัดกาแฟครับ
หลักๆจะเป็น ใช้ SP 300 ค่ะ
SP 300 อ่า
SP 300 ค่ะ
มีของชอบเลย
ค่ะ
เมล็ดอะไรครับหลัก
หลักๆเราจะใช้ของคราฟค่ะแม่จันใต้เพราะว่าชอบกิน
ๆครับนี่อยู่ Nakornpathom นี่
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ความที่เราชอบกินอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลย เราต้องชงกินทุกวันอยู่แล้วก็เลยใช้เป็นตัวหลักของร้านด้วยอะค่ะ
แล้วก็มีเม็ดให้เลือกด้วย
แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟนมจะใช้ ตัวนี้จะเป็น ลาวโบโลเวน blend กับระนองค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเอาไว้ทำพวกกาแฟนมอะค่ะ
นม
แต่ก็จะมีเม็ดเลือกให้ลูกค้าบ้างเป็นแล้วแต่ช่วงอะค่ะที่เป็นตัวอื่น
เอาลาเต้
ลาเต้นะคะ
จัดมาเม็ดอะไรได้ลาเต้เย็นครับ
ลาเต้เย็น ลาเต้เย็น ก็จะเป็น ลาว
ได้ครับ
ได้ค่ะหรือที่พี่จะลองเป็นอันนี้ เป็นร้าน
ลัมคาเนล่า
ร้านนี้อร่อยมากเลย
ออกโทนลำนะอ่ะลองได้ลองได้ตัวนี้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ ได้ค่ะ ทำอันนี้เป็นลาเต้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
600N เครื่องยอดฮิต
<laughs> เนื่องจากแบบว่า หาง่ายใช้สะดวกนะคะ
ง่ายๆแล้วทนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นางทนมากเครื่องนี้
ก็เลยมีติดบ้านอยู่แล้วแล้วพอเรา ชวนกัน เป็นการชวนกันเปิดร้านที่แบบ ไม่ได้คิดกันไว้ล่วงหน้าเลยค่ะชวนกันวันนี้ พรุ่งนี้ก็ลองเปิดกันเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดเยอะด้วยทำเลแบบนี้
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับ
เปิดเลย
ชวนเพื่อนๆมากินกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ
นี่เดิมๆนะครับบาเก็ต58เดิมๆเลย
ค่ะ เราจะใช้ตัวเดิมๆเลยอะค่ะ
นี่นะกำคาเนล่านะหอมฟุ้งฟิ้งกินกับแก้วมาก นี่เพจนี้นะ อาเทรอยเออร์
อาเตลิเย่
อาเทริเย่
ค่ะสามารถไปสั่งเมล็ดได้นะคะ
กลิ่นดีมากฟุ้งฟิ้ง
ใช่ค่ะแบบว่า กลิ่นชัดมากเลยค่ะ โอเค แต่ครึ่งวันบ่ายก็จะร้อนหน่อยค่ะ ไม่ได้พากเลยเลยอะค่ะ คือไปดู ก็ไป โดนตกด้วย robot ค่ะ <laughs> นี่ยังจะแบบว่า
โดนแน่ๆอ่ะ
เนี่ย
น้องเขามีพลานุภาพสูง โดนมาหลายร้านแล้วโรบอทนะ
ใช่ก็เลยแบบว่าเนี่ยกำลังจะ
น้องทำเร็วต่อช็อตง่ายล้างเร็ว
หาเวลาใช่ใช่ใช่จริงๆเลยคือแบบว่า ประทับใจมากค่ะ
SP 300นี่มันหลายชิ้นหน่อย
อืม ก็เลยคาดว่าจะ
โดนแน่ๆ
เพิ่ม robot เร็วๆนี้
แต่ขายเดือนละ4 วันก็ไม่ไหวนะอินดี้เกิน อินดี้มันลาดเราเลย
เอ อ คือแบบยิ่งมันหยุดอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ นัดเพื่อนจะมา
อืม
แล้วก็แม่ค้าก็เออปิดนะคะขออภัยอย่างสูง
จะเป็นการโชว์กดสตาร์โซ่พร้อมกันสองกระบอกนะ
นี่กดจน เหลืออันเดียวแล้วค่ะ พัง ได้แล้ว อ่า80ค่ะ